สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ V Reporter Presented by the Base Condominium นะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเวทีของ The Voice เสียงจริงตัวจริงครับ
ใช่แล้วครับ และสำหรับรอบ Battle Round นะครับก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายนะฮะ และสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทุกคู่ที่ขึ้นโชว์ก็ทำโชว์ของตัวเองได้ออกมาอย่างดีเยี่ยมเลย และวันนี้ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งโชว์ครับที่สร้างความประทับใจให้กับโค้ชทั้ง 4 ท่าน โดยเฉพาะโค้ชแตมครับ
เป็นการ battle กันระหว่าง 3 สาว 3 บุคลิก ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละคนนี่ถือว่าสุดยอดมากๆว่าจะเป็นคุณแก้ว คุณน้ำ และคุณหนูเล็กครับ ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยจะมาในนามของทีมโค้ชแตม
คู่ battle คู่ต่อไปนะครับ น้ำครับ คุณน้ำจะ battle กับหนูเล็กครับ และต้อง battle กับแก้วด้วยครับ แต่ละคนมันจะมีลูกคำราม ลูก เอื้อนลูกบลูส์ลูกที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอในเพลงนั้นๆนะครับออกมา
ห่างเพียงชิดใกล้แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน Make it love the whole not the rule. So I'm saving all my love.
You got to be brave together right now over me.
เพลงที่ต้องร้องนะครับ คือเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ของพี่ปุ๊อัญชลีนะครับ
ก็ได้สำหรับตัวฉัน
เยี่ยม
ถ้าเขานั้นชอบฉันจริงใจ
คือยังร้องได้ไม่ถึงขั้วของเพลงขั้วอารมณ์ของเพลงนั้นอ่ะ
พร้อมจะให้ฉันพร้อมจะให้
พร้อมมาก <laughs> เราอย่าใช้ความชำนาญนะผมว่าความชำนาญอันตรายมาก
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
เห็นไหม
ก็เขาก็คอมเมนต์ได้ตรงจุดนะคะ คือก็เป็นส่วนที่เราคิดจะแก้อยู่แล้วคือเราเป็นตัวเองก็จริง
ครับ
แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องปล่อยออกมาบ้าง
ครับ
ค่ะ
เขารู้ว่าแบบว่าจุดที่เรากำลังปิดตัวเองอยู่มันคืออะไรพอว่าเราได้ฟังเขามากขึ้นเราก็รู้ว่าแบบเราควรจะทำอะไรให้แบบว่าตัวเราทำอะไรได้กว้างขึ้น
ครับผม
รู้สึกแบบว่าได้อยู่กับโค้ชที่เก่ง
ครับผม
แล้วแบบบอกใช่ใช่คือแบบเขาถึงจริงๆเขารู้จริงๆว่าเราติดอย่างเงี้ยร้องอย่างเงี้ยประจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะทำให้เราออกนอกกรอบอย่างเงี้ยก็ชอบ
เนอะ ครับ ครับ
ฉีกกรอบให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย